สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้ครับผม วันนี้ตรงกับวัน วันอังคารนะครับผม วันอังคารที่แปด อังคารที่แปดนะพี่น้องวันนี้ ก็สิมีเลข ชุดดับล่างครับผม ดับบนให้ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อดับบน ดับบนให้ไปแล้ว มาเบิ่งชุดดับล่างครับผม ดับบนให้ไปแล้วงวดนี้มาดับล่างครับผม แล้วก็เด่นล่างเนาะครับผม <coughs> ดับล่างแล้วก็เด่นล่างพี่น้อง ว่าจะได้ตัวไหน ดับล่างเด่นล่าง ดับล่างเด่นล่างเด้อพี่น้องเด้อเอา มาเบิ่งกันครับผมว่าจะได้ตัวใดครับ ดับล่างสามารถออกบนได้นะพี่น้องทั้งช่องกับสนับสนุนการเล่นการพนันทุกประเภทเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วก็ไปวิเคราะห์เบิ่งครับผม กับอาจารย์ครูรูดังๆนะครับผม ดูเพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ไปวิเคราะห์ครับผม มาเบิ่งเลขดับล่างครับผม งวดเมื่อกี้ ดับเก้าห้า ออกห้าเก้าเนาะพี่น้องเนาะงวดเมื่อกี้ครับผมข้างล่างครับ ดับไปที่เก้าห้า มันออกห้าเก้าออกกลับกันครับผม งวดนี้ตามต่อพี่น้อง เลขไม่น่าลงทุน ดับล่าง เลขไม่น่าลงทุนเอามีตัวใดครับผม มาดูกันครับ ดับล่างมีตัวไหนมั่ง หกสองตามสูตรเด้อพี่น้องเด้อ เจ็ดสาม แปดสี่ เก้าห้า สี่ศูนย์ ห้าหนึ่ง นี่เลขดับเด้อพี่น้องเด้อเลขบนาลงทุนครับผมข้างล่าง ดับข้างล่างสามารถออกบนได้ครับผมอันนี้สี่ศูนย์นะครับผม เนาะ เดี๋ยวจะมีเลขเด่นให้ครับผม สิบหก นี่เลขดับครับผม <coughs> ดับล่างครับ ดับล่างจะมีหกสองเจ็ดสามแปดสี่เก้าห้า ศูนย์หกหนึ่งเจ็ด สองแปด สามเก้า สี่ศูนย์ห้าหนึ่งครับผม มาดูเลขเด่นล่างทีนี้ครับผมเด่นล่างพี่น้อง คืองวดเมื่อกี้ก็ ให้เด่นไปหนึ่งเก้าห้าเนาะพี่น้องออกหาเก้าครับผม เด่นล่าง เด่นล่างก็จะมีหนึ่งครับผมงวดนี้หนึ่ง หนึ่งแล้วก็ หนึ่งแล้วก็หก แล้วก็ศูนย์ครับผม อันนี้เด่นล่างเด้อพี่น้องเด้อเลขเด่นล่างครับผม เด่นล่างเด่น เด่นสุดๆคือตัวนี้ครับผม เด่นสุดๆ เอา แคปหน้าจอไปเบิ่งพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ไปดู ส่วนหลักสิบหลักหน่วยก็ให้ไปแล้วครับผมข้างล่างครับผม หลักสิบหลักหน่วยให้ไปแล้ว นี่ครับ <coughs> ตัวนี้ดับดับล่างไม่น่าลงทุนนะพี่น้องเลขบนาลงทุนครับผม มีหกสอง เจ็ดสาม แปดสี่เก้าห้า ศูนย์หกหนึ่งเจ็ด สองแปดสามเก้าสี่ศูนย์ห้าหนึ่งครับผม ส่วนเด่นล่างก็คือหนึ่งหกศูนย์ครับผมเด่นที่สุด คือหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเด่นสุดๆคือหนึ่ง ข้างล่างครับผม นี่ครับ เด่นสุดๆ แคปหน้าจอครับผม แคปหน้าจอไว้เบิ่งครับ <coughs> แล้วก็มี <coughs> ตัวนี้ดับบนครับผม ตัวนี้ดับบน ตัวนี้ดับบนครับผม ดับบน ก็จะมีเด่น วิ่งบนมีศูนย์กับหนึ่งเด่นที่เจ็ดแปดเก้าเด่นที่แปดเจ็ด เจ็ดแปดหนึ่งครับผม ตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อข้างบนครับผม ตัวดับ ดับ ออกล่างได้ครับผม ดับบนออกล่างได้ ดับล่างออกบนได้ครับผมสิซับกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปวิเคราะห์แคปหน้าจอครับผม แคปหน้าจอไว้ไปดูครับผม เอาไปเปรียบเทียบพี่น้อง เพื่อจับจองหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผม ตัวนี้ดับ ตัวนี้เด่นข้างล่างเด่นครับผม ส่วนตัวนี้ก็เลขประจำวัน นี่เลขประจำวันเด้อพี่น้องนี่ครับผม วันพุธครับผม เลขประจำวันพุธจับให้ก็ตามนี้ครับผมข้างบนครับ ส่วนตัวนี้ก็ ดับล่าง ดับล่างเด่นล่างครับผม ก็จะมีประมาณนี้แหละพี่น้องเอ๋ย คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับผม ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจครับผมก็ตามนี้แหละครับ สวัสดีครับ